ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในงานมอเตอร์โชว์ 2025 ซึ่งในปีนี้มีกระแสข่าวที่สร้างความคึกคักเป็นอย่างยิ่ง นอกจากจะมีการเปิดตัว Big Scooter รุ่น X ADV ไปแล้ว เมื่อวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมา และจะมีการเปิดตัว Forza 750 รวมถึง ADV 350 พร้อมกันในงานมอเตอร์โชว์ที่จะมาถึง ส่วน Big Bike รุ่นที่ 3 ที่จะมีการเปิดตัวนั้น ยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ครับว่า Honda จะเปิดตัวรุ่นอะไรกันแน่ แต่ที่แน่ๆในขณะนี้ก็คือว่า Honda กำลังเตรียมแผนจะเปิดตัว หรือโชว์ตัว รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ซึ่งยังไม่ทราบชัดเจนว่าจะเป็นรุ่นไหน จากการตรวจสอบข้อมูลไปยังประเทศอินโดนีเซีย เพิ่งจะมีการเปิดตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้าจำนวน 2 รุ่น เมื่อวันที่ 9 ตุลาคม พ.ศ. 2567 ก็คือปลายปีที่แล้ว ประกอบไปด้วยรุ่น CUV E และ Icon E จากนั้น Honda ก็ได้มีการเปิดตัวแบบ World Premiere Launch ทั้ง 2 รุ่นในงาน EICMA Show 2024 ระหว่างวันที่ 5-10 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 โดยประกาศอย่างชัดเจนครับว่า Honda ได้วางแผนขายไปยังตลาดทั่วโลก โดยกำหนดให้ปี 2024 เป็นปีแรกของการขยายตลาดมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า โดยมีรุ่น CUVE เป็นรุ่นบุกเบิก มันถูกพัฒนาร่วมกันภายใต้ความร่วมมือของดีไซเนอร์ 4 ประเทศ ประกอบไปด้วยไทย อินโดนีเซีย ยุโรป และญี่ปุ่น ทำให้คาดหมายได้ว่าเจ้า CUVE นั้นน่าจะมีโอกาสมาเปิดตัวหรือโชว์ตัวที่งานมอเตอร์โชว์ 2025 ที่กำลังจะมาถึง Honda จะทำการโชว์ตัวเพียงอย่างเดียว เพื่อโชว์ความก้าวล้ำนำหน้าทางเทคโนโลยี หรือจะเป็นการเปิดตัวให้จับจองพร้อมขายในประเทศไทย ต้องบอกเลยครับว่าน่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งสำหรับสกูตเตอร์ไฟฟ้า CUVE นั้นใช้มอเตอร์ข้างแบบ e-drive ให้กำลังสูงสุด 6,000 วัตต์ที่ 3,500 รอบต่อนาที ความเร็วสูงสุดที่ทำได้ 83 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนจำนวน 2 ลูก สามารถถอดสับเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ ชาร์จ 1 ครั้งวิ่งได้ไกลถึง 80.7 กิโลเมตร ระยะเวลาในการชาร์จจาก 0 ถึง 100% 6 ชั่วโมง จาก 0 ถึง 75% ใช้เวลา 3 ชั่วโมง และถ้าจาก 25% ขึ้นไปจนถึง 75% ใช้เวลา 2.7 ชั่วโมงครับ รุ่นนี้มี 3 โหมด ก็คือโหมด Standard Eco และ Sport โดดเด่นด้วยหน้าจอเรือนไมล์แบบ TFT ขนาด 5 นิ้ว ถ้าเป็นรุ่น CUV e RoadSync Duo จะได้หน้าจอ TFT ขนาด 7 นิ้ว และระบบเชื่อมต่อเต็มรูปแบบ ดูแผนที่นำทาง GPS ได้เลยครับ เบาะนั่งสูง 765 มิลลิเมตร ใครๆก็ขี่ได้ วงเลี้ยวแคบ 1.9 เมตร มีโหมดช่วยถอยหลัง เพื่อให้การกลับรถง่ายๆ ในที่แคบๆ โช้คอัพหน้าเป็นแบบ telescopic ขนาดแกน 31 มิลลิเมตร โช้คอัพหลังเดี่ยว ดิสเบรกหน้า ดรัมเบรกหลัง พร้อมระบบ CBS หรือ Combined Brake System ยางหน้าหลังขนาดเท่ากันครับ 100/90 ขอบ 12 นิ้ว มาดูกันครับว่า Honda จะเปิดตัวเจ้า CUV e คันนี้จริงหรือไม่ ในงานมอเตอร์โชว์ที่กำลังจะมาถึงครับ